ยินดีต้อนรับสู่ออโตรีวิวช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์เชิงลึกและข้อมูลเชิงลึก วันนี้เราจะพาคุณมาดู Lamborghini Urus Performante ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็น SUV สมรรถนะสูงระดับหรูที่ยังคงสร้างมาตรฐานใหม่ใน segment ของมัน รุ่นล่าสุดนี้ผลักดันขีดจำกัดขององค์การออกแบบ ความเร็วและเทคโนโลยีทำให้เป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในตลาด Lamborghini Urus Performante ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงไว้ซึ่งสไตล์อันดุดันด้วยเส้นสายที่คมชัดขึ้น การปรับปรุงหลักอากาศพลศาสตร์และการใช้คาร์บอนไฟเบอร์แบบน้ำหนักเบาที่ช่วยเพิ่มทั้งประสิทธิภาพและความสวยงาม ด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูทรงพลังมากขึ้น และด้านหลังมาพร้อมกับกันชนและ diffuser ใหม่ที่ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น การออกแบบโดยรวมสร้างขึ้นเพื่อทั้งความสง่างามและความเร็ว ซึ่งสะท้อนเอกลักษณ์ของ Lamborghini ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง หกร้อยหกสิบหก แรงม้าและแรงบิด แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขุมพลังนี้ถูกส่งผ่านระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อขั้นสูง ทำให้สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง สามจุดสาม วินาทีเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ทุกการขับขี่เร้าใจมากยิ่งขึ้น รุ่น Performante นี้มาพร้อมกับช่วงล่างแบบสปอร์ตที่ได้รับการปรับแต่งเพื่อการควบคุมที่ดีขึ้น การเข้าโค้งที่แม่นยำยิ่งขึ้น และประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมทั้งบนถนนและในสนามแข่ง ภายในห้องโดยสารของ Lamborghini Urus Performante ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้มุ่งเน้นไปที่ผู้ขับขี่ โดยใช้วัสดุพรีเมียมอย่างอัลกันตาราและคาร์บอนไฟเบอร์พร้อมกับระบบอินโฟเทนเมนต์ขั้นสูง แผงหน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับฟีเจอร์การเชื่อมต่อล่าสุดของ Lamborghini และระบบเสียงระดับพรีเมียมที่มอบประสบการณ์การฟังที่ยอดเยี่ยม เบาะนั่งแบบสปอร์ตได้รับการออกแบบมาอย่างลงตัวเพื่อความสบายสูงสุด ทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องง่ายดาย ในแง่ของเทคโนโลยี SUV รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงมากมาย รวมถึงระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคันและระบบความปลอดภัยอัจฉริยะโหมดการขับขี่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้ผู้ขับสามารถเลือกใช้โหมดสตราดา สปอร์ต คอชาและโหมดออฟโรดเพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนน โครงสร้างน้ำหนักเบาและหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นช่วยให้ประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ Lamborghini Urus Performante ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในกลุ่ม SUV สมรรถนะสูงระดับหรูโดยมอบทั้งพลังความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหารถที่ให้ทั้งความเร้าใจและความสะดวกสบาย นี่คือรุ่นที่คุณไม่ควรพลาดติดตามรีวิวเชิงลึกเพิ่มเติมและอย่าลืมกดติดตามออโตรีวิวเพื่ออัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ที่ร้อนแรงที่สุด